กราบ กราบสบายดี สวัสดี นะครับ วันนี้ ผมมี เทคนิค เล็กๆน้อยๆมาสอนเกี่ยวกับ โปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Meeting Zoom สำหรับ ใครที่ขี้เกียจ กดรับแอดมินนะครับ แต่ละคนที่จะเข้ามา ต้องให้เจ้าของห้องต้องให้เจ้าของโฮสต์เป็นคนรับแอดมินนะครับ ซึ่งทำให้ ดูแล้วมันเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาสอนวิธีการ รับ สมาชิกรับ คนที่จะเข้า ประชุมโดยอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนแรกมาที่ Meeting แถบข้างบนนี้ครับ Meeting แล้วตามมาด้วย Edit ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ซึ่ง พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้มาสังเกตตรงที่ว่า Waiting Room Only User Admit ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ ถ้าหากว่ามันติ๊กถูกแบบนี้ให้ติ๊กออกนะครับ จากนั้นก็เซฟเพียงเท่านี้ก็ เพื่อนๆที่จะเข้ามาประชุมด้วยเข้ามาในห้องนี้ด้วยก็จะเข้ามาแบบสะดวกแล้วนะครับไม่ต้องรอให้ โฮสต์กดรับกดแอดมินนะครับ และวิธีที่สองก็คือ อ่าไม่ใช่วิธีที่สอง นะครับต่อมาคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เจ้าของห้องมาติ๊กถูกไว้ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้หมายความว่า อนุญาตให้ อ่า ถ้าเป็นการสอนการเรียนก็อนุญาตให้นักเรียนเข้าห้องเราก่อน ก่อนเจ้าของห้องนะครับก่อนครูอาจารย์ คือครูอาจารย์ส่งลิงก์ไปแล้วแต่ครูอาจารย์ออก ทำธุระ หรือว่าเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ ให้นักเรียนเข้ามารอได้นะครับตรงนี้ตรงนี้ กดให้นักเรียน อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาเรียนก่อนได้นะครับ จากนั้นก็กดเซฟ อ่าเพียงเท่านี้ก็สิ้นสุดการตั้งค่าให้ นักเรียนเข้ามาได้แล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ